บรรยากาศนะครับ นักดนตรี ตั้งของนะครับ ชั้นเวทีข้างบน นี่ครับขนาด ความกว้างความยาว ฝั่งนี้เป็นฝั่งของ rhythm นะครับ <coughs> ฝั่งนั้นเป็นของ คีย์บอร์ดเครื่องเป่านะครับผม มุมจากนักดนตรีมองข้างล่างไปข้างล่าง เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งของกันก่อนนะครับ ตอนนี้พี่ฉัตรก็กำลังจะ เซต สายครับผม
คีย์บอร์ดนี่ คีย์บอร์ดปล่อยใส่แค่สอง
เดี๋ยวเราไปดูจากมุมข้างล่างมองมานักดนตรีครับผม
นี่ก่อน
สูงอ่ะ
ต้องเอาเก้าอี้ขึ้นมา
ไม่ต้องเอาไปใช่ไหม
เที่ยงลังคีย์บอร์ดนั่งคือพอดำก็พอยัดแต่นั่งตีคู่เลย
เออ รายละเอียดข้างใน ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เราอัดวิดีโอครับผม
ทำคลิปเหรอ
ใช่ อัปเดตบ้างไม่ได้อัปเดตนานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเป่ายืน 4-5 คนนะครับ ตรงนี้ต่อคีย์บอร์ด ข้างหลังก็จะเป็นฉาก กับพระอาทิตย์สวยๆ เดี๋ยวเราตั้งของกันก่อนนะครับผมรอแป๊บ เดี๋ยวเราตั้งเครื่องกันก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผม เล่นแซก ผมประกอบแซกก่อน ตอนนี้เวลาประมาณ 5:30นะครับวันนี้เราก็จะซ้อมใหญ่ กำลังตั้งของกันนะครับตอนนี้
เออนี่แหละ
ไม่ค่อยได้อัปเดตเลยช่วงนี้ เดี๋ยวก็จะเอาไมค์ไปประกอบกันก่อนนะครับ
สี่ตัวครบแล้วใช่ครบแล้ว
ครับผม
เดี๋ยว รถที่หาจัง ว่า
ขาไมค์
ไปเข้าไป เดี๋ยวจะไปหาฟังมาต่อตู้ ค่าเท่าไหร่เต้ย
ค่าเข้าคนละ60 บาทครับ
โอเคครับผมเก็บไว้ที่ดีครับ ฮะ เอาอีกแล้วบอกกัน ดีละแกสองเพลงเจ้ากันเลย เอาแล้ว แดปเตอร์ยังมาเสียบเลยเนาะ
ความสูงกับบ่เกินถึง ตั้งสูงกว่ากู
ว่าเดี๋ยวซ้ำกันนี่
แม่นบ่
เขาข่อยมันเป็นง้อลงไปสิดิดากมันยกมันได้เบิ่งคือสูงคือ
เราจะออกมาซ้อมกี่โมง
ตรงรางซ้ำกันนี่นน
เราออกมาซ้อมกี่โมงครับ
ฮะ
ออกมาซ้อมกี่โมง
เท่าเดิมเลย
ทุ่มนึงป่ะ
ตอนนี้กี่โมง
หาที่บอร์ดก่อนกูจะลด
ประมาณ5 โมงกว่า
ก็ลงนัดเพื่อนมา check sound เลย
งงนะ
ต่อเครื่อง
นะครับ 9 ชั่วโมง
ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาดูเวทีนิดนึง นี่เป็นมุมจากนักดนตรีมองไปข้างล่างนะครับ สูงไหม ไปดูพี่ชัดตั้งสายก่อน ตั้งคนเดียวเลยนะพี่
นี่ครับ นี่อยู่ลูกน้องผู้หนึ่งอันนี้ ไปกล้วย มา ไปเก็บสายให้มันเรียบร้อยนะทีหลังเอาไว้ข้างหลังนะคนนั้นนะ สายดึงมาสายดนตรีนี่ เก็บสายให้มันเรียบร้อยทั้งหมดเลย มือหลังเอามาข้างหลังเออข้างหลังไปเลย
ข้างหน้า
มือหลังอ่ะไม่ราคาไม่สิเขาอยู่จังไหน
ดูชั้นนี่ แข็งแรงนะแข็งแรง โหเสียว สูงจัด สูงมาก ชั้นข้างหลังเวที ต้องเดินเบาๆใช่ไหมเนี่ย ข้างบนมองมาที่กอง เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน เสียว มีราวจับด้วย โอเคครับเอาอัปเดตพอประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราตั้งอีกทีเดี๋ยวจะถ่ายลงอีกทีนะครับ